สวัสดีครับ วันนี้พบกับจันคิวนะครับ สัญญพงศ์วินิตศรีการุณกับช่อง Fiber น่ารู้นะ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับสาย LAN Cat ไฟว์ อี นะครับ ว่ามีมันมีกี่ประเภท และแต่ละประเภทใช้งานต่างกันอย่างไรนะครับ ผมจะเอาทุกตัวที่มีในปัจจุบันนะครับ มารีวิวให้ดูครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์จากบริษัทอินเตอร์ลิงก์นะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ของลิงก์เนาะที่ให้ตัวอย่างของเราอ่ะมานำเสนอให้ทุกท่านได้ดูเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะหยิบตัวสายแลน เป็นสายภายในมาให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างของสายแลนตัวนี้กันว่าโครงสร้างมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นไอสายแลน Cat ไฟว์ อี นะครับ ตาม standard ANSI ที ไอ เอ ห้าหกแปด นะ จะรองรับความเร็ว speed ได้ที่หนึ่ง Gigabit per sec นะครับ แล้วก็ bandwidth จะอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ที่ที่รองรับได้นะ ซึ่งก็เพียงพอต่ออ่าอินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน แต่ว่าแค่ชั่วคราวนะครับ ถ้าเกิดมีการวางโครงสร้างก็ต้องเลือกใช้ category ที่มันสูงกว่านี้นะครับ ทีนี้ มาดูโครงสร้างของเจ้าตัวสาย LAN Cat ไฟว์ อี กันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะปอกให้ดูนะ โอเค อ่า ทีนี้ปอกมาแล้วจะเจออย่างนี้ครับ สาย LAN Cat ไฟว์ อี นะครับ จะประกอบด้วยหนึ่งด้านนอกสุดเขาจะเรียกว่าแจ็คเก็ตนะครับ ส่วนด้านในจะมีสายทองแดงตีเกลียวกันอยู่ ตีเกลียวกันอยู่สี่คู่สายนะครับแปดเส้น แล้วก็มีสาย rip ripcord นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ทำอะไรใช่ไหมครับ ตัวนี้ใช้ในการปอกแจ็คเก็ตนะครับทำไมต้องใช้ตัวนี้ปอกทำไมต้องใช้ตัวนี้ปอก เดี๋ยวผมจะสาธิตการปอกให้ดูนะ การปอกก็คือต้องบากเข้าไปก่อนนิดนึง ปึ๊บบากเข้าไปแล้วก็ใช้ไขควงหมุนกับ สาย ripcord นะครับ แล้วก็ดึงปึ๊บแค่นี้ครับผม แค่นี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ ง่ายๆทำไมต้องใช้ ripcord ในการปอกนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ใบมีดตัวนี้ หมุนนะครับ บางทีตาเรามองไม่เห็นนะครับ ใบมีดอาจจะเข้าไปตัดทองแดงได้ ทีนี้แต่ตาเรามองไม่เห็นเวลา test มันอาจจะไม่ผ่าน หรือมีการขยับสายดึงสายเข้าในท่ออย่างเงี้ยครับ มันอาจจะขาดใน มีโอกาสที่เราจะดึงต้องกลับมาแก้งานนู่นนี่นั่นนะครับ วิธีที่ safe ที่สุดและมาตรฐานมากที่สุดให้ใช้สาย ripcord ในการปอกแจ็คเก็ตนะครับผม ทีนี้ในบ้านเราตอนนี้ครับ ทองแดงไอ้สายสาย LAN Cat ไฟว์ อี เนี่ยจะมีด้วยกัน ต้องระวังนะครับ มีด้วยกันอยู่สองแบบ ก็คือแบบที่เป็นทองแดงแท้นะครับ หรือว่า bare copper นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น ทองแดงเคลือบ copper cover อลูมิเนียมนะครับ ก็ตามชื่อเลยครับ ก็ถ้าเกิดเป็นทองแดงแท้ก็จะเป็นพวก bare copper นะครับ ผมเป็นทองแดงแท้เลยต้องต้องเลือกใช้กันอีกให้ดีอีกนิดนึงนะครับ โอเคทีนี้มาดูกันว่าประเภทต่างๆของสาย lan cat ไฟว์ อี นี้มีอะไรบ้างนะครับ โดยผมจะกรุ๊ปออกเป็นสองกรุ๊ปก็คือกรุ๊ปที่เป็นการใช้ indoor หรือว่าภายในอาคารนะครับ แล้วก็กรุ๊ปที่สองจะเป็นกรุ๊ป outdoor นะครับ ภายนอกอาคารนะครับผมไอ้กรุ๊ป indoor นี่มีอะไรบ้างนะ indoor หนึ่งเลยหนึ่งเลยนะครับ indoor ก็จะมีในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่ามาตรฐานที่เป็น ซี เอ็ม นะ ตัวนี้เป็นสาย indoor cat ไฟว์ อี ภายในอาคาร แล้วก็เป็นอ่าเป็นมาตรฐาน ซี เอ็ม นะ ซี เอ็ม อาร์ นะครับ โทษทีครับ เป็นมาตรฐาน ซี เอ็ม อาร์ นะครับ มาตรฐาน ซี เอ็ม อาร์ คืออะไรนะ มาตรฐาน ซี เอ็ม อาร์ คือมาตรฐานการกันไฟแนวตั้ง แล้วก็แนวดิ่งได้นะครับผมแจ็คเก็ตก็จะตีว่ามาตรฐาน ซี เอ็ม อาร์ นะครับ ตัวแรกแล้วก็ด้านในทองแดงนะครับผมแกนด้านในนะ เขาเรียกว่าจะเป็นแกนเดี่ยวนะ แกนเดี่ยว อ่า แกนเดี่ยวนะ แกนเดี่ยวมันเป็นแท่งแท่งตรงๆอย่างนี้นะครับ เป็นแกนเดี่ยวนะ เป็นแท่งตรงๆอย่างนี้ เป็นแกนเดี่ยว มีมีเส้นเดียวในในในสายหนึ่งจะมีมีแกนแค่อันเดียวนะครับ ตัวที่สอง สาย cat ไฟว์ อี ภายในเหมือนกันแต่แจ็คเก็ตจะตีว่า แอล เอส แซด เอช หรือสาย Low Smoke Zero Halogen นะครับ โดยไอตัวนี้เป็นตัวที่ผลิตมาคล้ายๆกับแบบเดิม พวกสเปคจะเหมือนกับแบบเดิมต่างกันที่แจ็คเก็ต ตัวนี้ Low Smoke Zero Halogen ก็คือมันจะเวลาเกิดเพลิงไหม้เนี่ยครับ มันจะเกิดควันน้อย Low Smoke Zero Halogen ก็คือไอควันที่เกิดจากการเผาไหม้ดำๆที่ทำให้เราสำลักควัน หรือว่าเวลาไฟไหม้แล้วเราสำลักมองไม่เห็นอะไร หรือว่าเสียชีวิตจากควัน ตัวนี้จะไม่มีก็คือ Zero Halogen นะครับผมสายพวกนี้ก็จะแนะนำตามพวกอาคารโรงพยาบาลต่างๆ พวกเกษตรกรรมต่างๆ เดี๋ยวนี้เขาก็ไปใช้เดินพวกเขาเรียกว่าโรงเรือน พวกไร่กัญชา พวกอะไรที่มันเป็นโรงเรือนของต้นไม้เนาะครับ แต่ว่าเป็นภายในนะครับ ตัวที่สามจะเป็นสายแกนฝอยครับผม ตัวนี้สายแกนฝอยนะ ก็มีเป็นกล่องจริงๆมันเป็นสีขาวนะครับผม สายแกนฝอยอ่าสายแกนฝอย อันที่สามคือสายแกนฝอย มันใช้ทำอะไรนะ สายแกนฝอยพวกนี้ใช้เดินในลิฟต์นะครับผม หรือใช้เป็นสายเขาเรียกว่าสายสำเร็จรูปสาย patch cord นะครับ patch cord คืออะไรเดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดู อันนี้แบบที่สามเป็นสายแกนฝอยนะครับ ด้านในของมันจะมีหลาย ๆ ตัวอย่างนี้ หลาย ๆ แกนอย่างนี้ เอาไว้ใช้เดินในลิฟต์นะครับ เพราะว่าอะไรมันดีกว่าสายแกนเดี่ยวครับ ให้จินตนาการว่าสายแกนเดี่ยวนะ สายแกนเดี่ยวนะครับ เวลาที่เราหักไปหักมาเหมือนลวดอย่างเงี้ยครับ แป๊บเดียวก็หักครับ อ่า แป๊บเดียวมันก็หักออก มีการ movement ตลอดเวลา มันไม่มีความยืดหยุ่น ไม่มีความ flexible นะครับ ตัวนี้เป็นสายแกนฝอย เวลามีการขึ้นลงของลิฟต์ปุ๊บ อ่า ครับ มันก็จะรักษาได้ดีกว่า โอกาสที่มันจะหักก็จะน้อยกว่า แล้วก็มุมของมันก็จะมุมที่แคบกว่าได้ดีกว่าสายแกนเดี่ยวนะครับผม อ่า อันนี้แบบที่สี่มีเป็นกล่องขายเป็นกล่องสามร้อยเมตร หรือว่าก็เข้าหัว เวลาเข้าหัวก็เข้าเหมือนสายแลนปกตินี่แหละครับผมทั่วไป แบบที่สามนี้เป็นสายแกนฝอยเนาะ แบบที่สี่เขาเรียกว่าสายสำเร็จรูปจากโรงงานนะครับ หรือว่าสาย patch cord นะครับคำว่าสาย patch cord คือการเข้าหัวจากโรงงาน การเข้าหัวจากโรงงานนะครับผม ตัวนี้ ด้านในจะเป็นสายแกนฝอยนะ ปกติเราซื้อสายแกนฝอยมามันจะไม่เข้าหัวมาให้ใช่ไหมครับ แต่สาย patch cord ด้านในจะหนึ่งจะเป็นแกนฝอยนะครับผมสองจะเข้ามาจากโรงงานนะ เข้ามาจากโรงงานเนี่ยครับ แกะมาจากถุงขายห้า หนึ่งเมตรสองเมตรห้าเมตรสิบเมตร ข้างในแกนข้างในจะไม่เหมือนกับสายทั่วไปนะครับ ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกัน ตัวนี้สายข้างในตัวนี้มันเป็นแกนเดี่ยวครับ ทีนี้ข้อดีของมันคือโดย standard แล้วนะ การการออกแบบ Open Cabling แล้วนะ ทุกจุดที่ทำงานหรือว่าพวก Active Switch นะครับผม ก็จะก็จะมี outlet อยู่ โดยปกติจาก outlet ไปที่ตู้ control นะครับผม ก็จะเป็นสายที่เป็นสายแกนเดี่ยวนะ ไม่ใช่ตู้ control เป็นเป็นตู้เซิร์ฟเวอร์ก็จะเป็นสายแกนเดี่ยวนะครับ ส่วนจาก outlet ไปที่อุปกรณ์ต่างๆ เราจะใช้เป็นสายแกนฝอยนะ เพราะอะไร บางคนเจอว่าบางบางทีช่างอาจจะไม่รู้ซื้อสายเป็นนี้ไปแล้วมันเหลือ ก็เลยไปเข้าหัว ทีนี้พอเข้าหัวปุ๊บหนึ่งพวกคอมพิวเตอร์อะไรอะครับ มันมีเขาเรียกว่ามันมีมุมโค้งมุมงอต่างๆ แล้วก็มีการขยับบ่อยนู่นนี่นั่นบ่อย สักพักก็จะเจอว่าคอมพิวเตอร์ของสำนักงานอะเสียใช้การไม่ได้ ซึ่งนี่แหละครับเป็นสาเหตุว่าถ้าเกิดเอาสายแกนฝอยไปใช้อะหรือสายที่สำเร็จจากโรงงานไปใช้อะมันจะลดปัญหาเรื่องเวลาใช้ไปดึงไปดึงมามันจะไม่ค่อยหักครับ เพราะว่าข้างในเป็นแกนฝอยหรือเขาเรียกว่าสาย patch cord นะครับผมยังเป็นภายในอยู่ หน้าตาจะประมาณนี้ หัวจะถูกโมนจะถูกฉีดเข้าไปด้านในเลย มีความแบบมีความมั่นคง แล้วก็ยังยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังยังทนต่อการหักได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องอยู่ที่ดีไซน์ เพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังเลยนะครับ สายภายในจะมีด้วยกัน สี่ แบบ แบบแรกเขาเรียกว่ามาตรฐาน ซี เอ็ม อาร์ หรือมาตรฐานการกันไฟในแนวราบ หรือว่าแนวดิ่งนะครับ หรือหรือเรียกว่า Communication Metallic Riser นะครับ มาตรฐาน ซี เอ็ม อาร์ อันนี้แบบที่สองเขาเรียกว่าสาย Low Smoke Zero Halogen นะครับ หรือสายเวลาเกิดเพลิงไหม้นะครับ มันจะเกิดควันน้อย และควันที่เกิดขึ้นนะครับไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับผมหรืออาจจะเป็นอันตรายน้อยกว่าก็คือ zero halogen นะครับสารฮาโลเจนจะเป็นศูนย์เลยนะในมาตรฐานตัวนี้สายแบบที่สามเป็นสายแกนฝอยสายแกนฝอยตัวนี้ใช้กับพวกที่มันมีการยืดหยุ่นสูงอย่างเช่นพวกลิฟต์นะครับมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะแล้วก็เอาไปทำเป็นสายสำเร็จรูปหรือสาย patch cord นะครับบางทีบางคนอยากลดต้นทุนนะซื้อสาย patch cord เส้นหนึ่งอ่ะบวกลบกบนี่แล้วมันเราใช้หลายเส้นนะเป็นพันเส้นเราก็ซื้อเป็นกล่องไปแล้วก็เข้าหัวเองก็ได้ครับ แล้วก็แบบที่สี่สายภายในจะเป็นแบบสายสำเร็จรูปจากโรงงานหรือสาย patch cord นะครับสาย patch cord ตัวนี้ จะสำเร็จรูปจากโรงงานมาฉีดโมลเข้าไปด้านในเพื่อความแข็งแรงข้างในเป็นแกนฝอยมีการยืดหยุ่นสูงโอกาสหักน้อยกว่าสายแกนเดี่ยวครับผม ต่อไปจะเป็นสาย outdoor บ้างอ่า outdoor มีกี่แบบมีอะไรบ้างเริ่มจากแบบแรกเขาเรียกว่าสาย outdoor ภายนอก double jacket นะครับเห็นไหมครับ สาย outdoor ภายนอกนะสเปคทุกอย่างจะเหมือนกับสายภายในเลยไม่ว่าจะเป็น speed หนึ่ง กิกะบิต per sec แล้วก็ bandwidth ที่หนึ่งร้อยเมกะเฮิรตซ์นะครับส่วน product ของ Link ของ Link นะที่เรามาโชว์เนี่ยครับสเปคเขาจะได้มากกว่านั้นนะครับก็คือรองรับได้ถึงสามร้อยห้าสิบเมกะเฮิรตซ์เลยครับผมความเร็วก็หนึ่งจิกเท่ากันนะครับ ทีนี้ สายภายนอกของเรา แจ็คเก็ตหน้าตาเป็นแบบไหนบ้างอ่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแจ็คเก็ตจะเป็นสองชั้นนะครับอย่างนี้นะอย่างนี้สองชั้นชั้นแรกจะเป็นวัสดุที่เขาเรียกว่า พี อี วัสดุชั้นแรกนะครับจะกันแดดกันฝนกันความชื้นต่างๆเวลาเราใช้ภายนอกอาคารหรือ outdoor นะทำไมเอาสาย ภายนอกต้องเป็นภายนอกนะครับถ้าเกิดเอาสายภายในไปใช้ภายนอกอาคารมันจะกรอบมันไม่ได้ทนต่อพวกดินฟ้าอากาศครับแต่มันจะทนเรื่องการลามไฟเป็นเป็นหลัก ส่วนภายนอกจะทนเรื่องดินฟ้าอากาศแต่มันก็ไม่ได้รองรับมาตรฐานการลามไฟมากเท่าไหร่ใช่ครับแต่ว่าจะ อยู่ได้นานๆก็ต้องเป็นกันแดดกันฝนกันความชื้นครับผม แต่วัสดุภายในของมันตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เป็น พี วี ซี หรือว่าการลามไฟนะครับเป็น indoor นะครับพูดง่ายๆว่า แจ็คเก็ตภายในเป็น indoor ภายนอกเป็น outdoor นะครับผมเวลาใช้ในพอเดินเข้าไปในตึกถึงอาคารปุ๊บให้เราปอกแจ็คเก็ตที่เหลือแต่ indoor ไม่ให้มันลามไฟนะครับ ก็ประมาณนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าสาย outdoor ธรรมดานะครับแบบที่หนึ่ง โอเคก็คือจะมีสอง สอง สองแจ็คเก็ตแล้วก็มี ripcord ข้างบนข้างข้างข้างบนแจ็คเก็ตที่หนึ่งนะครับผม อ่า ทีนี้สายต่อไปที่เราจะเอามานำเสนอก็จะเป็นสายที่ มี power ไปในตัว สาย LAN outdoor มี power เป็นสายแบบนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ข้างบนจะเป็นสายไฟ ดี ซี สองเส้นนะครับดำแดงข้างล่างจะเป็นสายแลนสี่คู่สายปกตินะแจ็คเก็ตข้างนอก จะเป็น outdoor แต่ว่าแจ็คเก็ตตัวนี้ครับ outdoor จะมีแค่ layer เดียวนะครับไม่ได้เป็นสอง layer เหมือนเหมือนเหมือนแจ็คเก็ต outdoor ธรรมดา อ่า ด้านบนก็จะเป็นสายแจ็คเก็ต outdoor นะครับ พี อี ทีนี้ ตัวนี้ใช้งานยังไงก็บางทีอะครับเราไม่อยากต่อปลั๊กไฟไปด้วย เราก็ต้องเอา power supply สิบสอง โวลต์จ่ายไปที่ตัวข้างบนเพื่อไปต่อกับกล้องหรือว่า access point ของเรานะครับแต่ทีนี้คนชอบเอาไปใช้ต้องบอกก่อนนะครับสาย สายที่ outdoor มีสลิงของสายแลนตัวนี้สองเส้นเนี้ยเขาไม่ให้ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับเขาให้ใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์นะอย่าไปหาทำนะครับมันอันตรายนะครับ เขาให้ใช้ไฟแค่สิบสองโวลต์เท่านั้นนะครับสำหรับจะปล่อยสายไฟไปกับตัวสายไฟ ดี ซี ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เขาเรียกว่าสาย outdoor มีไฟนะ outdoor มีไฟนะครับ สายแลนที่มี outdoor มีไฟนะเป็นภายนอกแล้วก็มีไฟไปด้วยในตัวแล้วก็มีสายแลนไปด้วยครับผม ก็ต่อไปนะครับเป็นสาย outdoor ที่มีสลิงไปด้วยนะสายแลน outdoor มีสลิงนะจะมีสาย ripcord ripcord แล้วก็สาย outdoor ที่มีสลิงไปด้วยก็คือสายสลิงด้านบนอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นสายแลนด้านล่างอย่างนี้นะตัวนี้เผื่อ เวลาเราไปต่อภายนอกแล้วเราไปแขวนเสาไฟฟ้าหรือแขวนกับอะไรมันไม่มีที่ยึดอ่ะไม่อยากติดกิ๊บก็เอาตัวนี้ไปใช้เลยครับตัวนี้ สาย outdoor ภายนอกอาคารนะแล้วก็มีสลิงด้วยนะเมื่อกี้เรามีไฟแล้วใช่ไหมอันนี้มีสลิงไว้ด้วยอ่าครับผมเผื่อเอาไป adapt ผูกกับต้นมงต้นไม้เอาไปเดินภายนอกได้สบายๆมีที่ยึดนะเขาเรียกว่าสาย outdoor มีสลิง ต่อไปตัวสุดท้ายสายภายนอกเหมือนกัน อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่าสาย ทั้ง outdoor มีสลิงและมีไฟอยู่ด้วยกันบางคนบอกจะเอาไฟไปด้วยมีสลิงด้วย สายจะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ สายอ่าเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสาย outdoor มีไฟด้วยมีสลิงด้วยเนาะโดยที่ ชั้นแรกตัวนี้จะเป็นสายแลนปกติครับชั้นที่สองเอาไว้ใส่ power supply นะครับสิบสองโวลต์หรือมีไฟแล้วก็ชั้นสุดท้ายเป็นสลิงเอาไว้แขวนกับเสาไฟฟ้าหรือว่าแขวนกับจุดจับยึดต่างๆนะครับโอเคสายแลนภายนอกมีประมาณนี้ เกี่ยวกับสายแลน แคท ไฟว์ อี นะครับที่มีในปัจจุบันผมก็จะสรุปให้ฟังดังนี้ครับสาย outdoor เนาะจะมีด้วยกันหนึ่งสาย outdoor double jacket สองชั้น สอง สาย outdoor ที่มีไฟไปด้วยในตัว สาม สาย outdoor ที่มีสลิงด้วยเอาไว้ยึดเกาะกับเสาไฟฟ้าต่างๆและอันที่สี่ก็คือสาย outdoor ที่มีทั้งสายไฟแล้วก็สายสลิงไปในตัวนะครับแล้วก็โอเคทีนี้ผมก็สรุปภาพรวมแล้วกันสายแลน แคท ไฟว์ อี ปัจจุบันที่มีใช้อยู่นะครับก็จะมีหนึ่ง สาย LAN indoor สาย LAN indoor นะ ที่เป็น ซี เอ็ม เกรด ซี เอ็ม ครับผมทั่วไปคือการกันการลามไฟแนวตั้งและแนวดิ่ง อันที่ สอง สาย LAN indoor ที่เป็นวัสดุ แอล เอส แซด เอช นะครับ หรือ Low Smoke Zero Halogen เกิดเวลาเผาไหม้ควันน้อย แล้วก็ควันที่เกิดขึ้นไม่เป็นพิษนะครับ สาม สาย indoor ที่เป็นสาย Stranded หรือว่าสายแกนฝอยนะครับ ตัวนี้เกี่ยวกับใช้พวกลิฟต์พวกมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สี่ สายสำเร็จรูปจากโรงงานภายใน indoor patch cord นะครับ สี่ สี่ ตัวนี้เป็นภายในเนาะ ส่วน ห้า สาย outdoor ที่เป็น double jacket สาย outdoor ทั่วไปครับ อยู่ภายนอกอาคาร แล้วก็ หก จะเป็นสาย outdoor ที่มีไฟไปด้วย เผื่อคนไม่อยากเอาไฟไปด้วยไปติด access point หรือไปติดกล้องแล้วไม่อยากเดินจุดต่อไฟ ให้เอาไฟ สิบสอง โวลต์ไปด้วยก็ใช้เป็นเป็นสาย outdoor มีไฟ ส่วน เจ็ด สาย outdoor ที่มีสลิงไปด้วย เวลายึดเกาะกับจุดต่างๆ บนอ่าพวกเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้า แล้วก็อันสุดท้าย แปด สาย outdoor ที่มีทั้งสายสายไฟไปด้วย สายสลิงไปด้วยให้ง่ายแบบเดินไปไกลๆไม่มีอะไรที่เรา support ได้เลย ก็เดินทั้งสลิงไปด้วยทั้งสายไฟไปด้วยก็ได้เลยครับผม ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ ส่วนใครอยากซื้อแล้วไม่รู้จะซื้อพันไหนแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็เลยขออนุญาตแนะนำเป็นตัวอ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นแคตตาล็อกของบริษัท Interlink แล้วกันครับ เพื่อให้ง่าย เพราะว่าด้วย standard ต่างๆ แล้วก็ด้วยราคาผมก็ว่ามันไม่ได้แพงมากนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับผม หน้า สิบสาม นะครับ ของแคตตาล็อกของบริษัท Interlink นะ เป็นสาย Cat ไฟ E สามร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ตัวแรก เก้าศูนย์หนึ่งห้า ตัวนี้ครับผมจะเป็นสาย LAN indoor เนาะอ่าตามพร้อมกันนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งห้า แอล เอส แซด เอช จะเป็นสาย แอล เอส แซด เอช ก็คือเวลามันติดไฟแล้วครับ ควันน้อยแล้วก็ควันไม่เป็นพิษนะ เก้าศูนย์หนึ่งห้า แอล เอส แซด เอช นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นสายแกนฝอยนะ เก้าศูนย์สองห้า แอล เอส แซด เอช นะครับ ตัวนี้สายแกนฝอยนะ สายแบบเวลามีการ movement บ่อยๆอ่าแล้วก็พวกสายสำเร็จรูป Z แล้วก็ขีดด้วย X นะครับ มีหลายสีนะ มีสีขาว สีแดง สีเขียว โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นพวกภายนอกนะครับ ถ้าเกิดอยากซื้อภายนอกตัวแจ็คเก็ตธรรมดานะ แจ็คเก็ตธรรมดาก็จะเป็น part เก้าศูนย์สี่ห้า โอเค ยู เอส เก้าศูนย์สี่ห้า นะ แต่ถ้าเกิดเราอยากเอามีไฟไปด้วยนะ สายแลน ที่มีไฟไปด้วยตัวนี้ มันจะชื่อ part ว่า เก้าศูนย์หนึ่งห้า พี ดับเบิลยู นะ power นะ พี ดับเบิลยู อ่า พี ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ตัวที่ต่อไปก็เป็นสาย outdoor ภายนอกที่มีสลิงไปด้วย มันก็จะชื่อ part ว่า เก้าศูนย์หนึ่งห้า เอ็ม นะ เผื่อใครอยากไปซื้อนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสายทั้งมีไฟแล้วก็มีสลิงไปด้วยในตัว ชื่อ part ก็จะเป็น เก้าศูนย์หนึ่งห้า เอ็ม ดับเบิลยู นะ เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้เป็นแคตตาล็อกของบริษัท Interlink นะครับผม ก็เผื่อใครอยากจะไปซื้อแล้วไม่รู้จัก part อ่ะ ไม่รู้จะซื้อยังไงก็ผมแนะนำ part ตามนี้ราคาไม่ได้แพงครับ ก็ลองลองดูกันได้เลย ทีนี้ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ ใครชอบอยากให้กำลังใจผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปจะมารู้จักกับพวกสาย LAN Cat ซิก ต่างๆครับ วันนี้ขอบคุณครับผม ไปแล้ว